กระบี่ไร้เทียมทานภาคพิสดาร บทที่หนึ่ง ตอนที่สี่ แต่เม่งโต หลุดพ้นจากการจู่โจมของอาวุธลับ มิหนำซ้ำใช้อาวุธลับที่ดูดติดกับสองมือซัดจู่โจมใส่ถังแปะชวง มันโถมออกจากร่างแหอาวุธลับ ถ้าร่างไม่หยุดยั้งลง ทะยานเข้าหาถังแปะชวง เนื่องเพราะมันไม่ทราบว่า อาวุธลับเหล่านี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงอันใด ดังนั้น คิดเข้าประชิดใกล้กับคนใช้อาวุธลับจึงปลอดภัยกว่า ถังแป๊ะชวง เห็นเม่งโตโถมออกจากร่างแหอาวุธลับ อดตื่นตระหนกมิได้ แต่เขาก็มีปฏิกิริยารวดเร็ว ขยับสองแขนโผพุ่งกายขึ้นพลิกตัวพุ่งถอยออกไป ขณะจะใช้อาวุธลับ ยังไม่ทันใช้อาวุธลับออก ก็เห็นเม่งโต ที่ดูดรั้งติดกับสองมือออกจุดหาฝน อาวุธลับทุกชนิด คล้ายลากสายใยเรืองแสงเส้นหนึ่ง ทำให้ระดับความเร็ว ลดทอนลง ด้วยประสบการณ์อันช่ำชองของถังแป๊ะชวง มั่นใจว่าอาวุธลับเหล่านี้ไม่สามารถซัดต้องร่างตนเองได้ ดังนั้นมุ่งมั่นความสนใจ ไปยังสายใยที่แทบโปร่งใสเหล่านั้น ในที่สุด ถังแป๊ะชวงค่อยเข้าใจจิตเจตนาของเม่งโตแล้ว อาวุธลับเหล่านั้นพุ่งผ่านข้างกายของเขาไป เขาไม่รู้สึกถึงอำนาจ การทำลายล้างของอาวุธลับ แต่รู้สึกถึงการคงอยู่ของสายใยเหล่านั้น พบว่า พบว่าตนเองตกอยู่ในแหที่มองไม่เห็นปากหนึ่ง สายใยที่แทบโปร่งใสพอตกลงบนร่างของเขา ก็สูญสลายไป แต่ศีรษะใบหน้าและผิวกายนอกร่มผ้าของเขา บังเกิดความรู้สึกคล้ายถูกของมีคมบาดใส่ก็ปาน ถังแป๊ะชวงไม่เห็นใบหน้าตนเอง แต่มองเห็นมือทั้งสองรู้สึกมีลายเส้นสีเทาจางๆพอทาบกับผิวกาย จากนั้นมาลายหายไป พริบตานั้นถังแปะชวงบังเกิดปฏิภาณวูบร้องโพล่งว่า ลมปราณไหมฟ้า เม่งโตพลันพุ่งปราดเข้ามายื่นมือตะปบใส่ ถังแปะชวงย่อมคิดซัดอาวุธลับที่กำอยู่ในมือออก มิคาดสองมือคล้ายถูกสายใยเหล่านั้นมัดพันไว้ ไม่อาจตวัดขึ้นตามใจปรารถนา ดังนั้นรีบโคจรพลังรอบหนึ่ง ลายเส้นสีเทาจางๆเหล่านั้นก็ผุดขึ้นบนผิวกายอีกครา ยามนั้นเม่งโตทาบฝ่ามือลงยังศีรษะของเขา กดกระแทกถังแปะชวงแก้วหูลั่นอื้ออึงหัวใจเต้นระทึก เม่งโตฉกฉวยโอกาสยื่นมืออีกข้างหนึ่ง ปิดสกัดจุดบริเวณร่างท่อนบนของเขาเจ็ดแห่ง ถังแปะชวงถึงกับอ่อนระทวยไปครึ่งร่าง กระแทกนั่งลงกับพื้น เม่งโตค่อยกล่าวว่า ทหารไม่เบื่อหน่ายอุบายล่วงเกินแล้ว ถังเพชรชวงแค่นหัวร่อกล่าวว่า จับห่านป่าหลายสิบปี กลับถูกห่านป่าจิกในตา เรายังมีคำพูดใดจะกล่าว เม่งโตชมเชยว่า คนเปิดเผยไม่กระทำเรื่องลับๆล่อๆ ผู้ที่ใช้อาวุธลับไม่แน่นักว่ามิใช่คนเปิดเผย ผู้อาวุโสมีพลังอาวุธลับสูงส่ง แต่วิธีการและอุบายความคิดยังด้อยกว่าเราขั้นหนึ่ง เฮ้อ นับว่าคลื่นลูกหลังไล่คลื่นลูกแรก บุรุษหนุ่มรุ่นนี้เลิศล้ำเหนือธรรมดาจริงๆ ชมเกินไป เสียงขาดคำลงมือปิดสกัดจุดของถังแปะชวงอีกแห่ง ถังแปะชวงไม่สามารถเกรงลมปราณขึ้นอีกพลันถามว่า ตระกูลถังกับสำนักบูตึงมีข้อบาดหมางใด เราไม่ทราบ อย่างนั้นที่มาหาเรา เพียงเป็นความเห็นส่วนตัวของฮุนปวยเอี้ยงท่านแล้ว เม่งโตไม่ตอบคำ ดวงตาทอประกายวูบกล่าวเสียงเย็นชา พวกเจ้าทางที่ดีอย่าได้เคลื่อนไหวโดยพลการ ไม่เช่นนั้นเราไม่แน่ว่ายั้งมือได้ เสียงขาดคำ ศิษย์ตระกูลถังจำนวนหนึ่งปรากฏขึ้นที่นอกประตูหน้าต่างของห้องโถง ทุกผู้คนกำอาวุธลับอยู่ในมือตั้งท่าตระเตรียมซัดออก ถังเล้งผู้เป็นหลานสาวของถังแป๊ะชวงยืนอยู่หน้าประตูปั้นหน้าเคร่งเครียดเย็นชากล่าวว่า ปล่อยเอี้ยเอี้ยปู่ ของเรา จะไว้ชีวิตท่านสักครา ซุ้มเสียงของนางแม้เย็นชา แต่ยังสดใสไพเราะ เม่งโตกว่าตามองสายตาจ้องจับบนใบหน้าหมดจดงดงามของถังเล้ง ต้องตะลึงลานวูบ ในสายตาของเม่งโตความจริงไม่ได้ยึดถือความงามหรืออัปลักษณ์แต่พริบตาที่สายตาจับจ้องบนใบหน้าถังเล้ง อดนึกถึงคำงามสครานมิได้ ถังเล้งไม่ได้สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของประกายตาเม่งโต รอคอยชั่วขณะเห็นอีกฝ่ายหนึ่งยังยืนซึมเศร้าจึงตวาดว่า ท่านหูหนวกหรือไร เม่งโตกล่าวช้าๆ สั่งคนของท่านล่าถอยไปเรารับรองไม่ทำร้ายเอี่ยเอี้ยท่าน ท่านว่าอะไร เราเพียงคิดหยิบยืมเอี่ยเอี้ยท่านไปสักคราจะส่งกลับมาโดยเร็ว ถังเล้งลืมตากลมโตตวาดว่า บังอาจ ท่านยึดถือเอี่ยเอี้ยเราเป็นอะไรหรือ ถังแป๊ะชวงพันร้องสั่งว่า เล้งยีรับฟังไว้ ถังเล้งเรียกเอี่ยเอี้ยอย่างประหวั่นลนลาน ถังแป๊ะชวงกล่าวด้วยใบหน้าเขียวคล้ำว่านับแต่นี้เจ้าเป็นเจ้าสำนักตระกูลถัง อย่าลืมคำสอนของเอี่ยเอี้ย เอี่ยเอี้ยท่าน ถังแป๊ะชวงกล่าวเสียงเกรี้ยวกราด ศิษย์ตระกูลถังรับฟังคำสั่ง ให้จัดเตรียมอาวุธลับใช้วิชาเทียนล้อตีหมังแหฟ้าตะข่ายดิน ไม่ต้องสนใจเรา อย่าปล่อยให้คนผู้นี้ออกจากตระกูลถังเด็ดขาด เหล่าศิษย์ตระกูลถังหันไปมองหน้ากัน แม้แต่ถังเล้งก็ตะลึงลานกับที่ยากที่จะตัดสินใจได้ ถังแป๊ะชวงชมดูจนผมเผ้าหนวดเคราลุกชี้ชันกล่าวว่า ที่แท้พวกเจ้าไม่เห็นเราเจ้าสำนักอยู่ในสายตา เหล่าศิษย์ตระกูลถังกล่าวอย่างประหวั่นลนลาน ศิษย์ไม่กล้า เมื่อไม่กล้ายังไม่ลงมืออีก เม่งโตสอดคำขึ้น เจ้าสำนักพวกเจ้าตกอยู่ในเงื้อมือเรา หากใช้อาวุธลับผู้ที่ประสบเคราะห์กรรมก่อนคือมัน ถังแป๊ะชวงตวาดสอดขึ้น เจ้าสำนักสำคัญกว่าหรือเกียรติภูมิตระกูลถังสำคัญกว่า หยุดเล็กน้อยจึงตวาดเร่งรัดว่า แหฟ้าตะข่ายดินผู้ใดขัดคำสั่งมีโทษฐานสมคบคิดกับศัตรูต้องรับโทษตามกฎของสำนัก เหล่าศิษย์ตระกูลถังหวั่นไหวคล้อยตาม เม่งโตกรอกตาตลบหนึ่งกล่าวว่า ท่านยังคงอย่าได้เอ่ยปากประเสริฐกว่า พลางลดมือลงคว้าใส่จุดใบ้ของถังแป๊ะชวง อาวุธลับเล่มหนึ่งซัดจู่โจมมาถึงพุ่งใส่ต้นแขนเม่งโต เม่งโตพลิกข้อมือตะปบคว้าไว้สายตาจับจ้องไปยังถังเล้งกล่าวว่า ฝีมืออันยอดเยี่ยมถังแป๊ะชวงเลือกผู้สืบทอดตำแหน่งได้ไม่ผิดจริงๆอาวุธลับซัดจากมือถังเล้งจริงๆนางคำนวณตำแหน่งแง่มุมใช้พลังพิสดารสามประการ เห็นแน่ชัดว่าสามารถซัดถูกต้นแขนเม่งโต มิคาด อาวุธลับนั้นถูกเม่งโตรับไว้ เม่งโตพอยกมือขึ้นถังแปะชวงก็ทะลวงจุดใบ้ที่ถูกปิดสกัดคลายออกเปล่งเสียงร้องว่า ลมปราณไหมฟ้าของหุ้นป่วยเอี้ยงร้ายกาจเหนือธรรมดา นอกจากแหฟ้าตะข่ายดินแล้วไม่มีวิธีอื่นอีกรีบลงมือ คนผู้นี้แม้อายุสูงวัยแต่นิสัยยังแกร่งกร้าวรุนแรง ถังเล้งและเหล่าศิษย์ตระกูลถังทราบว่า หากไม่ทำตามคำพูดของเขาผลสุดท้ายคงเลวร้ายสุดคาดคิดดังนั้นกล่าวราวกับนัดแนะกันไว้ ศิษย์ขอล่วงเกิน พวกมันไม่ทันชักอาวุธลับออก เม่งโตก็หนีบร่างถังแปะชวงโผพุ่งกายขึ้น ชนเพดานห้องแตกทำลายไปแถบหนึ่ง เหล่าศิษย์ตระกูลถังเห็นเช่นนั้นแยกย้ายไปทั่วสี่ทิศแปดทางบ้างโผพุ่งขึ้นไปตามช่องแตกนั้น บ้างหงายร่างโผพุ่งขึ้นไปบนชายคา ที่หลงเหลือพุ่งถอยถึงลานตึก พากันโฉบขึ้นสู่เบื้องสูงตระเตรียมดักสกัดฝ่ายตรงข้าม แต่ความเคลื่อนไหวของเม่งโต รวดเร็วเหนือความคาดหมายของพวกมันนัก พอชนเพดานห้องก็ทลายกระเบื้องหลังคาจากนั้นกลิ้งตัวทอดหนึ่ง ลอยพ้นจากหลังคาพุ่งโฉบไปยังต้นอบเชยซึ่งอยู่ห่างไปหลายวาต้นหนึ่ง เม่งโตหนีบร่างคนผู้หนึ่ง สามารถพุ่งโฉบไปไกลปานนั้นนับว่าไม่ง่ายนัก อย่าว่าแต่คิดทิ้งตัวลงบนต้นอบเชยเกรงว่าต้องพลัดตกลงจากต้นไม้แล้ว เหล่าศิษย์ตระกูลถังล้วนคาดคิดเช่นนั้นมีแต่ถังแปะชวงทราบว่า สองมือของเม่งโตสามารถแผ่พุ่งวัตถุที่คล้ายใยแมงมุมนั้นออกมา สามารถแก้ไขอุปสรรคนี้ให้กับมันเห็นเม่งโตทิ้งตัวลงบนต้นอบเชย พลันยื่นมือตบฟาดไปเบื้องหน้าฝ่ามือข้างนั้นกลับแนบติดกับลำต้นไม้ จากนั้นยื่นหดสองมือคลืบคลานขึ้นไปบนยอดไม้อย่างรวดเร็วดุจตัวแก้วตัวหนึ่ง ศิษย์ตระกูลถังที่ติดตามมาทางด้านนี้ ล้วนชมดูจนอ้าปากตาค้าง ต้นอบเชยที่ลานตึกมีอยู่หลายสิบต้น เม่งโตพุ่งตัวจากต้นอบเชยต้นหนึ่ง ไปยังต้นอบเชยอีกต้นหนึ่ง ขอเพียงฝ่ามือแตะสัมผัสกับลำต้นไม้ก็ทรงตัวอยู่ได้ ระดับความสูงนั้นสุดที่อาวุธลับจะซัดพุ่งถึงได้ ศัตรูที่เหินหาวไปมาเช่นมัน ศิษย์ตระกูลถังเพิ่งพบเห็นเป็นครั้งแรก ไหนเลยสกัดทันท่วงทีได้ เมื่อถึงต้นอบเชยต้นสุดท้าย เม่งโตค่อยหยุดยั้งลง เบื้องหน้าเป็นที่อยู่ของศิษย์ตระกูลถัง ปรากฏศิษย์ตระกูลถังจำนวนหนึ่งอยู่บนกระเบื้องหลังคา มือกำอาวุธลับดักรออยู่ก่อน พวกมันได้ยินเสียงหวีดไม้ไผ่ ทราบว่ามีศัตรูบุกรุก ดังนั้นออกจากที่พักทะยานขึ้นบนหลังคา คิดดักสกัดศัตรู เม่งโตมองลงจากเบื้องสูง เห็นถนัดชัดตา ท่าร่างชะงักงันวูบ จากนั้นเคลื่อนไหวสืบต่อ ทิ้งตัวลงบนกระเบื้องหลังคา อาวุธลับสิบกว่าชิ้นซัดพุ่งมา มีเพียงสามชิ้นที่คุกคามถึงความปลอดภัยของเม่งโต ถูกเม่งโตรับเอาไว้โดยง่ายดาย ศิษย์ตระกูลถังเหล่านั้นขณะจะลงมืออีก พลันพบว่า ถังแปะชวงตกอยู่ในเงื้อมมือเม่งโต ล้วนแตกตื่นตะลึงลานกับที่ เม่งโตย่อมไม่พลาดโอกาสนี้ หนีบร่างถังแปะชวงพุ่งปราดไปเบื้องหน้าดุจเหินบิน กระเบื้องบนหลังคาถดถอยไปด้านหลังอย่างรวดเร็ว ชั่วขณะก็บรรลุถึงสุดทาง ได้ยินตระกูลถังที่ด้านหลังร้องว่า วางใจ มันพาตัวไปยังจุดอับ นั่นเป็นจุดอับจริงๆ เมื่อผ่านตึกที่พักเป็นพื้นที่ว่างแถบหนึ่ง จากนั้นเป็นผาขาดแห่งหนึ่ง ผาขาดลาดชันดุจขวานถาก ฟังว่าเบื้องล่างลึกล้ำไม่เห็นก้น ในรัตติกาลมืดมิดสนิทยิ่งสะพรึงกลัวเป็นพิเศษ เม่งโตกลับขึ้นมาจากผาขาดแห่งนี้ ลอบเข้าสู่สำนักตระกูลถัง ศิษย์ตระกูลถังย่อมไม่ทราบความใน พากันฮือเข้ามาดูว่าเม่งโตจะคลี่คลายสถานการณ์อย่างไร เม่งโตหยุดยั้งที่ริมหน้าผา หันกายช้าๆ ขวางร่างถังแป๊ะชวงอยู่เบื้องหน้า ศิษย์ตระกูลถังเห็นเช่นนั้นต้องชะงักเท้าลง ถังเล้งผิวปราดมาดุจนางแอ่นเหิน ชี้หน้าเม่งโตร้องว่า หุนป่วยเอี้ยง วางร่างอีเอี้ยเราลง เม่งโตเพ่งตาวาวับจ้องมองถังเล้งโดยไม่ส่งเสียง ถังเล้งก็พบว่า แววตาของศัตรูประหลาดยิ่ง แม้ดูไม่ออกว่าหมายความอย่างไร แต่ไม่มีท่าทีเป็นศัตรู ผ่านไปชั่วขณะ เม่งโตยังไม่มีปฏิกิริยาใด ถังเล้งกล่าวอีกว่า ท่านอับจนสิ้นหนทางแล้ว ดวงตาเม่งโตปรากฏรอยยิ้มขึ้น สอดคำว่า ไม่ว่าอยู่ในสภาพเลวร้ายปานใด อย่างน้อยยังมีทางสายหนึ่งให้เลือกเดิน ทางอะไร ทางตาย